ไอผีเสื้อทองแน่จริงก็ลงมาสิวะ
ลงมาเดี๋ยวนี้
ไอ้หนู เราผีเสื้อทองกำลังนั่งทำกรรมฐานอยู่ของเราดีๆแต่จู่ๆเองทั้งสองคน มาว่าเราเสียหายแบบนี้ มีเหตุผลอะไรกันวะ กลับไปซะไอเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
โอ้โห พูดอย่างนี้ขึ้นเลยรู้ได้ไงว่าหนูปากไม่สิ้นเข็มนมโอ้โหหนูนี่นะเลิกกินนมมาตั้งนานแล้ว
เลิกกินนม
ใช่
เลิกกินนมกล่องไปกินนมอะไรอะ ฮะ
ก็กิน นมขวด
นมขวด ไปกินนมจากเต้าอะสิฮะ
อ่ะ จากเต้ามันก็ดีไงใช่ไหมมันก็ดีอยู่แล้วเราไม่เคยลองอย่าไปลองนะเดี๋ยวติดงอมแงมซะ
แล้วพี่ไปลองทำไมอ่ะ
อะไรนะ
แล้วพี่ไปลองทำไมอ่ะ
ฮันแน่ ไอ้นี่ต่อปากต่อคำ
หนูไม่รู้เลยซะแล้วพี่เขาติดงอมแงมตั้งแต่ยังไม่ได้ลองเลยเด้อ แล้วมายังไงเนี่ยฮะพ่อลูกอะเนี่ย
เอ้ย เป็นพี่น้องกัน
อ๋อนี่เป็นฝีเป็นหนองกันเหรอเนี่ย
พี่น้อง ไม่เห็นไงนี่เด็กอยู่เนี่ย
ถึงว่าดิดูกลมกลืนใช่ไหม ดูน่ารักสมวัยดี
เนี่ยรอยบีเอ็มโตเนี่ยมาเล่นตัวแทนตัวนี้เนี่ย
ไปไปกลับไปซะ มันไม่ใช่ที่ของเองทั้งสองคนไอ้หนูไปกลับไป
อ่ะ
หนูไม่กลับ
จะกลับได้ไงก็ผีเสื้อเนี่ยไปทำกันก็ท้องไว้ท้องแล้วก็หนีมาอย่างงี้มันใช่ไหมเนี่ย
เรื่องที่เจ้าพูดนะมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขา มันไม่ใช่เรื่องของเด็กๆอย่างเองทั้งสองคนเราบอกให้กลับไป
ไม่กลับ
หนู ไม่กลับ
จะกลับไปดีๆหรือว่าจะกลับไปด้วยน้ำตา เมื่อพูดดีๆแล้วไม่ฟัง
อุ้ยมันโกรธแล้ว
แล้วไม่ฟังทั้งกระได จะสั่งสอน เอาไว้ จะได้จำ
แสงเดือนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแสงเดือนไปสู้เดี๋ยวพี่ช่วย
เอาแล้วครับ
ไปสู้
เอา
สู้มันสู้มันตีมันตีมันตีวิ่งดิ
เฮ้ย มาให้แล้ว แสงเดือนกับแสงดาวไม่
เร็ว เร็วเร็ว
เอานะครับ
พี่แสงดาว
เอาไง
หนูลืมไปหนูมีน้ำตาพิเศษ
โอ้โหวิ่งขึ้นรถไปทีลืมเอาไงดี
งั้นพี่ไปล่อเดี๋ยวหนูจะอยู่ตรงนี้คอยดูมันเอง
ได้เลยไปตรงนู้นนะแอบแอบไว้นะ ไอ้ผีเสื้อทองแน่จริงก็มาสิวะ
เอา เฮ้
หัวยาวเชีย
จะกลับไหม
ไม่กลับมาเลย อุ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย โดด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 นี่โดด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  อ่ะ
ทำไมไม่เข้าไปอ่
แล้วมายืนขวางทำไมเนี่ย แล้วเบนมายืนขวางทำไม
ก็โดนดูดอะแล้วมันไม่เข้าไป
นี่ลืมเรื่องปะเนี่ย คือมันต้องโดนดูดแล้วในเรื่องเนี่ยคือหยุดลิเกมานานลืมแล้ว
ก็รถเบนซ์มายืนขวาง
คือขวางไม่ขวางไม่เกี่ยวที่มันนั่งเยอะตั้งแยะหัวหน้านี่ไปต่างประเทศมาลืมหมดแล้ว ไม่สนใจการงานเลยฮะ
โอ้ขอโทษทีโทษที
เล่นเป็นไหมผีเสื้อเนี่ยถ้าไม่เป็นเอาปีกมาเดี๋ยวเป็นผีเสื้อแทน
โอ้โห
จะไหวเหรอพี่
เออจะโอเคใช่แล้วล่ะ เข้าไปเลย
นี่ถ้าใส่ปีกนี่เป็นผีเสื้อถูกสตาฟเลย เอาใหม่เอาใหม่เลยต้อง โดนเข้าไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผีเสื้อถูกสตาร์ฟคิดได้ไงเนี่ย มันต้องเหี่ยวเฉาแค่ไหนเนี่ย
มาอ่ะอีกรอบหนึ่งรอบ
เอามาอีกเที่ยวนึงอีกเที่ยวนึงครับ มา เอ้ย มา เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโดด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 
ไม่เข้าไปอีกแล้ว
เล่นลิเกไม่จำบทบาท
ต้องมาขวางทำไม
สองครั้งสองคราว
พี่บีเอ็มดูพี่เบนซ์มายืนขวางนะแบงค์เนี่ย
มันจะไปได้สักกี่น้ำวะลิเกหัวหน้าเล่นงี้
ไม่
แล้วเบนเดี๋ยวไปตั้งคณะกับลุงดีกว่าเดี๋ยวเขียนชื่อป้ายใหม่เลย
คณะอะไรอ่ะ
ไป
น้องเอสเพชรร้อง เดี๋ยวเล่นกันให้เพชรหลุดกระจาย ไม่เข้าอ่ะ
ก็เนี่ยขวางอีกแล้วเนี่ย
จากการนี้ไม่ยอมเข้าอ่ะ
เข้าไปสิน้าแบงค์
ดูดิตอนนั้นมายืนขวางทำไม
ตรงนี้ก็มีไม่เข้าไปล่ะ
ก็มันเข้าไม่ได้เนี่ย จะเข้าได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
ฮะปะโถรู้แล้วทำไมเข้าไม่ได้
ทำไมเข้าไม่ได้
ก็ไม่เปิดจุกเนี่ย
ขอโทษมันนี่
เพชรร้อง
ขอโทษ
ไม่ต้องตั้งคณะกับลุงแล้วไม่รอดแน่
แล้วพี่จะพูดทำไมอ่ะ
เปิดจุกที่เขาได้เข้า
โอเคโอเคโอเคแล้วเอาใหม่เอาใหม่โอเคโอเคโอเค
โอ้ยไอ้ลิเกอินเตอร์โอเค อีกเที่ยวครับ มาเอ้ยไปเลยไปเลย
เอา
ดูด ดูดดูด ปิด
ได้แล้วพี่
เข้าแน่นอนไหม
เข้าแน่นอน
เรียกดิอยู่หรือเปล่า
ผีเสื้อทองจ๋า
จ้า
เรียบร้อย ไปเอาทองเอาเมืองเอาเมีย
เอาเมีย
ใครเมีย
หนูอ่ะ
ไม่พี่ดิ
หนู
เมียติดป้ามึงจริง
และแล้วสองพี่น้องแสงเดือนกับแสงดาว